กะกะเพราเขียดพี่น้องเลย มากราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน คือเก่าพี่น้องมาสวัสดีครับต๊อดสักตักซอดครับพี่น้องมา มื้อนี้นะกะเพราเขียดพี่น้อง อู้อายทวนทวน มามามา บอกลายยายห่างกะเพราเขียด เป็นโตเลยกะเพราเขียด อืม อืม เฮ้ย แซ่บเลย อืม เขาก็ห่อนหวนพี่น้องบ้านเนี่ย อุ้ย จังขนาด อืม ผู้ใดบ่เคยลองเลยพี่น้องเด้อ กะเพราเขียด เกี่ยวบอกเน่า เพิ่มความเผ็ดไป มา เออกะเพราเขียดแซ่บพี่น้อง บ้า บุ้ย ครั้งแรกในชีวิตผม ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย เข้าในห้อนอายทวนทวน มามามา มาได้พี่น้องเด้อ กะเพราเขียดหมู โอ้มา อืม มันหอม ผัดแบบถึงเครื่องขนาดตำเองนี่ โอ้ สำหรับครั้งแรก ผมกับประทับใจเคยกินแต่ผัดเผ็ดกบ ไม่เคยกินผัดเผ็ดเขียดจักเทื่อบ่มี อืม อืม โอ้ จะมันแสบเลย อืม โอ้ กะเพรากับกะเพรา ปลูกเองเนาะ มือพี่น้องเลย พูดอะ โอ้ยเข่ากระหอนเนาะผัดกะเพรากระหอน <laughs> มือพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องเขียดกันเลยเนี่ย อายทวนทวน เบากันหอนเอง อืม โอ้ เบิ้ง ขาสีกระเดียว <laughs> บ้า โอ้ยพี่น้องเลย ผมบอกได้คำเดียวว่าแซ่บแห้ง หยุดบ่ได้หูอยู่ว่าเผ็ดพี่น้องเลย อืม หูอยู่ว่าเผ็ด แต่มันหยุดบ่ได้ น้ำตาไหลเลยมา มันเผ็ด เผ็ดอีหลีแต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บจนหาคำ ไหนมาบอกว่าได้พอละ มือแต่ปานนี่ขนาดผักยกเลยนี่ยัง ไอ้ ไอทวนทวน มันเผ็ดหลายๆอย่างเข้าหากัน ไม่ว่าจะเป็น เครื่องพริกแกง ใบมะกรูด พริกไทย นะ ใบกะเพรา กะเพรากับกะเพราปลูกเองกะเพราปลาพี่น้องกะเพราม่วงอะ เผ็ดครับ อืม โอ้พี่น้อง ผมยอมมันเนี่ย ผมยอมรสชาติ ผมยกให้แล้ว ผมก็ไม่ได้กินโดนอาหารประเภทเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น กับแกล้มซะมากกว่านะ อาหารประเภทนี้สำหรับผมนะพี่น้องนะ ผมไม่ค่อยกินข้าวเจ้านะบอกง่ายๆกินแต่ข้าวเหนียว อันนี้ผัดเขียดพี่น้องเอ้ย จักสิว่าเป็นผัดเผ็ดหรือผัดกะเพราแต่ว่าผมคิดว่าผมผัดกะเพรานะ อืม ยอม เมนูนี้ยกให้เลย เมนูเมนูนี้ เดี๋ยวมี อี พี ต่อไป ได้เจอแท้ละ แซ่บปานเนี่ย ให้เตรียมซีบ่ฮักมาเนี่ยคักบ่ล่ะ โอ้ยมันเผ็ดเครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บปานเนี่ย จุดกินบ่ได้หูอยู่ว่าเผ็ด อืม เบิ่งพี่น้องเลย บ่ได้ตักออกพ่อหน่อยเด้เนี่ย คนเดียวเบิดเต็มถาด โอ้ย ปลาปลานี่ยังกลุ่มห่อนอยู่ โอ้ย ขนาดที่เมื่อทานนะ เออ บ่ธรรมดา อืม สุด อืมสุดยอดพี่น้อง ผมกินเบิดอีเลีย คลิปนี้ อืม โอ้ เมนูนี้ยอมบ่ได้ <laughs> ยำเบิด หัวเบิดหาง สวัสดีพี่น้อง มา ทำสุดท้าย ทั้งหอนทั้งเผ็ด ทั้งแสบ ไป ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้อง เลยนะครับเด้อ โอ้ยไปไม่ได้ ไปแล้วครับไปยังบอกเพ่